แอมโอโลโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีสุดใจจีวโอทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Wedding ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่โชว์ GG SAOUB New เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับผมอยู่กับ part ที่ 11 แล้วนะครับผม ก็สำหรับ part ที่แล้วทางเราก็ได้ข่าวเด็กข่าวสารของตัวละครที่มีชื่อว่าอาซึนะ Progressive part ที่2เองนะครับผมเนาะก็สำหรับอาซึนะ Progressive part ที่2เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ความสามารถก็โอเคนะครับแต่ว่าเสียดายตรงที่ stack ตรงต้านทานธาตุนะครับเสียดายตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า stack ต้านทานธาตุของอาซึนะเป็น damage หน่อยจะดีมากนะครับซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบผมพูดตรงนะคิริโตะน่าจะดีสุดในบรรดา2ตัวนี้แต่ก็อาซึนะมันดูไม่ได้แย่ แต่ส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคิริโตะ Progressive part แรกกับอาซึนะ Progressive part ที่2คิริโตะ Progressive part แรกคือดูดีนะ เพราะว่าความสามารถของโตะคือโคตรโอเคนะครับผมเนาะแต่ก็ไม่ว่ากันคือแต่ก็ของอาซึนะทางผมอะยังให้อภัยตรงที่ว่าถ้ายืนใหม่ skill ก็มีใหม่ มี standby active link และ skill ก็สวยด้วยนะครับผมเนาะอ่ะก็สำหรับ part นี้ผมเป็น part ที่11แล้วนะผมต้องบอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปพิเศษของในการอัปเดตข่าวสาร UB เดี๋ยวเพราะว่าสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นกว่าคลิปที่ผ่านมา เพราะว่าในการประกาศข่าวนี้ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในการประกาศนี้ ข่าวที่ผมประกาศนี้อาจจะน้อยหน่อย ซึ่งก็ผมก็คาดว่า ในคลิปนี้อาจจะไม่เกินประมาณสัก 10 นาทีนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาประกาศทีละข่าวกันเลยนะครับมีอะไรบ้างซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอ้ข่าวเนี่ยส่วนมากจะได้จาก live stream ที่มีชื่อว่างานโตเกียวเกมโชว์ของ Sword Art Online นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า ไอ้เจ้า Sword Art Online Ice Wedding เนี่ยที่มันประกาศในของ ไอ้เจ้างานโตเกียวเกมโชว์ของ Sword Art Online Ice Wedding เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเนาะก็สิ่งแรกก่อนเลยนะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่เคยพลาดตู้ Progressive part ที่1นะครับเรียกว่าดีใจด้วยนะครับผมตอนนี้เขาก็กำลังจะเอากลับมาขายใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับตู้ Progressive นะครับผมเนาะก็จะขายทั้ง 3 คนเลยนะก็คือคิริโตะอาซึนะ
Disconnected.
แล้วก็มิโตะนะครับผมเนาะ
Connected.
ซึ่งสำหรับตู้รี part 1ของ Progressive ก็จะเริ่มขายแต่วันที่ 22 เดือน 9 นะครับผมเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ 13 เดือน 10 ถึงเวลาเที่ยง59เองนะผมเนาะซึ่งท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่า เอ้าทำไมอยู่ดีทางทีมงานเอาตู้ Progressive part แรกมาขายใหม่ ผมอยากจะบอกว่าคนที่เคยมีแล้วผมบอกเลยท่านผู้ชมดีใจด้วยครับ เพราะทางทีมงานประกาศข่าวดีว่าสลับเจ้า 3 คนนี้คิโตะอาซึนะ Progressive เนี่ยคิโตะอาซึนะกับ Progressive แล้วก็มิโตะ Progressive ทั้ง3คนนี้จะได้ปลด skill ที่มีชื่อว่า EX skill นั่นเองท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าใครที่อัพโตอัพอาซึนะแล้วผมบอกเลยว่าทั้งสองคนนี้ได้มีหน้าที่แน่นอนนะครับบอกเลยว่าใครที่เปิดโตแล้วไม่ออกนะครับท่านผู้ชมสามารถรออัพ EX Skill ของเจ้าอาซึนะ Progressive part แรกกันได้เลยนะครับผมเนาะซึ่งส่วนตัวผมอัพคิริโตะเป็น main หลักแล้วก็เรียกว่ารู้สึกดีมากเลยนะครับผมเนาะแน่นอนโปรโมชั่น รู้สึกว่าโปรโมชั่นในการอัพ EX Skill ที่ผมบอกรู้สึกว่าเขาน่าจะให้อัพถาวรเลยแต่ว่า เวลาที่เขาบอกคาดว่าน่าจะเป็นการเอา part หนึ่งมาขายใหม่ซึ่งใครที่ไม่เคยมีก็อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับอยากจะรอตั๋วทองหรือจะเปิดเลยก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยละกันนะครับแค่จะมาบอกว่าโอเคเหตุผลที่ทีมงานเอามาขายใหม่เพราะว่า ทั้ง3ตัวเนี้ยจะได้ปลด skill เองนั่นเองนะครับบอกเลยว่าในการปลด skill บางทีสำหรับผมนะเป็นอะไรที่งงมากนะครับแต่ก็ เหตุผลที่เขาปลดนะครับเพราะว่าผมเชื่อเลยเหตุผลง่ายครับตู้ Progressive ไอ part 2เนี่ยคนเกลือเยอะมากรวมถึงผมด้วยเขาก็เลยอาจจะทำให้แบบอ่ะ ในเมื่อ part หนึ่งออกง่าย อ่ะกูให้เลย part หนึ่งปลด EX skill จะได้ง่ายหน่อยซึ่งสำหรับผมถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคไว้ที่แบบมันทำการปลด skill ให้นะครับผมได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ต่อมาข่าวที่2นะครับผมเนาะก็เรียกว่า ประกาศแบบ ตรงๆเลยก็คือ มีประกาศตัวละครใหม่ก็คือเป็นอีดิจังนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งรู้สึกว่าไอ้รูปตู้นี้คาดว่าน่าจะเป็นเทศกาลมีสองเทศกาลเทศกาล พระจันทร์หรือฮาโลวีนนะครับซึ่งถามว่าเรื่องท่าเขาบอกหรือยังยังไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าดูจากสีนี่ผมคาดว่าอาจจะเป็นไฟนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะเป็น Limited Edition หรือเปล่านะครับผมเนาะก็ Trick Quest on the Straight State Night อัน Night สักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะก็ใครที่ Edit นะครับเตรียมตัวเก็บเพชรกันได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาปิดท้ายด้วย อีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ Progressive ที่จะมาใหม่นะผมเนาะซึ่ง เนื้อหานี้ครับผมก็จะเป็นเนื้อหา ที่ต่อจากอนิเมะเลยคืออันนี้จะเป็นการเล่าเนื้อหาชั้นที่4นะครับผมเนาะก็คือเหตุการณ์ที่ มิโตะก็คือไป solo play คนเดียวนะครับผมเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ชั้นที่4นะครับก็แสดงว่าก่อนที่เราจะไป ดูอนิเมะเนี่ยก็คือเราต้องดู story อันนี้ก่อนนะครับบอกแล้วว่าใครที่เล่น UV เป็นหลักเนี่ยถือว่าโชคดีนะเพราะว่า บาง story ของ Progressive ที่ไม่เคยมีอนิเมะเขาก็จะทำให้ในAlice Wedding ไว้ท่านผู้ชมซึ่งสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับของ Progressive ก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 30 เดือน 9 เวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่ 12 เดือน 10 นะครับถึงเวลาที่ 9 นั่นเองครับผมเนาะซึ่งผมขอคาดการณ์นะไอ้วันที่ 30 เนี่ยเป็นไปได้ไหม ที่จะเอาตัวละครมิโตะมาขาย อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก็นั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมก็ตามที่บอกครับคลิปนี้ก็สั้นหน่อยนะครับเพราะตามที่บอกครับเนื้อหาที่ผมประกาศวันนี้เป็นเนื้อหาจาก live stream ของงานโตเกียวเกมโชว์ของ Sword Art Online เลยนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะประกาศสั้น แต่เนื้อหาละเอียดโดยรวมถือว่าครบเครื่องเลยนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมก็ขอตัวจบคลิปช่วงนี้นะครับผมเนาะก็ไปละ see you again next time goodbye ไปละ see you.